สิบ เมษายน ร่วมรำลึกวีรชนกับเหตุการณ์สลายการชุมนุมปี ห้าสาม และปีนี้ก็ครบรอบ สี่ ปีแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้การ์ตูนล้อการเมืองเข้ามากันแล้วค่ะ
อ่ะสวีดัสสวัสดีเจ้าค่ะมัมป้ากับการ์ตูนล้อการเมืองมาแล้วนะเจ้าค่ะ วันนี้ก็ถือเป็นวันครบรอบสี่ปีกับเหตุการณ์สลายการชุมนุมสิบเมษาเราก็มารวมรำลึกถึงวีรชนคนกล้ากันนะเจ้าค่ะเอ่ยแต่ตอนนี้เราจะไปหยิกแกมหยอกกับการ์ตูนฉบับแรกกันเลยดีกว่ากับเสียไทยรัฐ เสนอเรื่องร่างทรงเจ้าเข้าหรือผีสิง ตึงตึงตึง ยึดอำนาจประเทศไทยเป็นรัฐาธิปัตย์ตั้งนายกนอกกฎหมายสภาประชาชนล้มคดีลอยศพฮือปีดปีดปีด
จี๊ดจี๊ดดูสินั่นน่ะคนมีฤทธิ์มาก จี๊ดจี๊ดต่อต้านพวกกบฏ
โอ้โอ้โอ้ฤทธิ์เยอะสักขนาดนี้นี่ร่างทรงเจ้าเข้าหรือว่าผีสิงล่ะเจ้าค่ะเนี่ยเฮ้ออาคุณลุงกำนัน <laughs> ต่อไปติดตามที่ข่าวสดหนูนากับป้าแจ่มเจ้าค่ะ
นี่นี่หนูนาหนูนารู้ไหมว่าลุงกำนันเทือกนะเป็นต้นแบบของฉันเลยนะถ้าลุงกำนันทำได้ฉันเองก็ต้องทำได้เหมือนกัน
เฮ้ยแกจะทำอะไรนะทำเหมือนม็อบลุงกำนันหรอกเหรอ
โอ้ยเปล่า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 ฉันเนี่ยจะเป็นรัฐาธิปัตย์และฉันเนี่ยก็จะตั้งนายกเด็กเองเฮ้ย
โอ้โหเอากันเข้าไปเอากันเข้าไปแม้แต่เด็กเล็กเด็กน้อยก็จะเลียนแบบอันลุงกำนันซะอย่างนั้นน่ะ <laughs> สิ่งไม่ดีก็ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงและอย่างนะเจ้าค่ะเอ้ยเด็กๆ <laughs> ต่อไปปิดท้ายกันที่ Daily News กับการ์ตูนขาประจำโดยขวดเจ้าค่ะ บืนบืนบืนลัทธาธิปัตย์ลุยเลยล่ะพวกเรา
อ้าวบายบายลาก่อนเลยเทือกไปเลยไปเลย
ฮู้นั่นไงนั่นไงทางลงของรัฐาธิปัตย์อาลุงกำนันขับไปโลดเลย <laughs> เอาแล้ววันนี้ก็หยิกแก้มหยอกกันพอประมาณนะเจ้าค่ะตอนนี้หม่อมป้ากับหญิงเล็กก็ได้เวลาต้องเจลลีอ่ะไปแล้วล่ะและ
สวีดัสสวัสดีเจ้าค่ะ